สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นร้อนๆในวงการเพลงลูกทุ่งกันนะคะ เป็นเรื่องที่แบบว่าหลายคนให้ความสนใจมากจริงๆ ก็คือกรณีมหากาพย์การฟ้องร้องลิขสิทธิ์เพลงดังอมตะโบรักสีดำค่ะ คือจากเพลงที่เรารักคุ้นหู กลายเป็นคดีความใหญ่โต มีการเรียกค่าเสียหายกัน โอ้โห หลักสิบล้านบาทเลยนะคะ มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาเยอะมากว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น วันนี้เราเลยรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งมาลองคลี่คลายเรื่องนี้กันดูค่ะ ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงกันแน่
ครับ เรื่องนี้จริง ๆ ดูเผินๆ เหมือนเป็นแค่ข้อพิพาททางกฎหมาย เรื่องเงินเงินทองทองอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามองลึกลงไปเนี่ยเอ่อมันสะท้อนอะไรหลายอย่างเลยทั้งเรื่องโครงสร้างลิขสิทธิ์เพลงลูกทุ่งบ้านเราในอดีต ความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับค่ายเพลงเดิม แล้วก็เอ่อแนวทางการเอาเพลงเก่าๆ กลับมาทำใหม่ในยุคนี้ด้วยครับ น่าสนใจมากครับ
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ย้อนไปที่จุดเริ่มต้นเลย เพลงโบรักสีดำนี่จริง ๆ แล้วเป็นมายังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ โบรักสีดำนี่ถือเป็นเพียงระดับตำนานเพลงหนึ่งเลยนะครับ ในสายลูกทุ่งหมอลำ คือดังมากๆในยุคนั้น ขับร้องโดยศิลปินแห่งชาติเลยก็ว่าได้ พี่นางศิริพรอำไพพงษ์ที่รู้จักกันดี
พี่นางศิริพรนี่เอง
ใช่ครับ ตอนนั้นพี่นางสังกัดอยู่กับบริษัท พี จี เอ็ม Record หรือ พี จี เอ็ม Record นะครับ ส่วนคนแต่งเพลงนี้ก็คืออาจารย์สุพันธ์สันติชัยครับผม
อ๋อค่ะ แล้วความดังตอนนั้นนี่คือระดับไหนคะ พอจะนึกภาพออกไหม
โอ้โห ตอนนั้นดังมากครับ เรียกว่าเป็นเพลงที่ทำให้พี่นางศิริพร แจ้งเกิดแบบเปรี้ยงปร้างเลย ไปตามงานวัดงานบุญสถานีวิทยุ รถแห่นี่เปิดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับ เป็นเพลงฮิตติดหูมากๆของยุคนั้นเลย คือ พี จี เอ็ม สมัยนั้นก็ทำเพลงลูกทุ่งหมอลำออกมาเยอะมาก และเพลงนี้ก็เหมือนเป็นเพลงเรือธงของค่ายเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือดังจริงเพลงใหญ่จริง ๆ แล้วเอ่อเรื่องมันมาเป็นคดีความได้ยังไงคะ จุดเริ่มต้นมันมาจากไหน ใครเริ่มก่อนคะ
จุดเริ่มต้นจริง ๆ ก็คือทางบริษัท พี จี เอ็ม Record เนี่ยแหละครับ ในฐานะที่เขาเอ่ออ้างว่าเป็นเจ้าของสิทธิ์ในลิขสิทธิ์เพลงนี้ เขาก็ได้ยื่นฟ้องร้องครับ ฟ้องศิลปินรุ่นน้องที่กำลังดังมาก ๆ ตอนนี้ก็คือลำไยไหทองคำ
เอาฟ้องลำไยเหรอคะ
ใช่ครับ ฟ้องลำไยแล้วก็ต้นสังกัดก็คือค่ายไหทองคำเรคคอร์ดของคุณประจักษ์ชัยไหทองคำแล้วนะครับ
ฟ้องลำไยโดยตรงเลย แล้ว พี จี เอ็ม เขากล่าวหาว่าลำไยทำอะไรผิดคะ ถึงขั้นต้องฟ้องกันเลย
ข้อกล่าวหาหลักๆ เลยนะครับ ก็คือทาง พี จี เอ็ม อ้างว่าลำไยไหทองคำเนี่ยนำเพลงโบรักสีดำไปใช้ร้องแสดงคอนเสิร์ตตามงานต่างๆ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือมีการเอาคลิปการแสดงพวกนั้นนะครับ ไปเผยแพร่ต่อในช่องทางออนไลน์โดยเฉพาะใน YouTube
อ๋อ คือทั้งร้องแสดงสด แล้วก็เอาคลิปไปลงออนไลน์ด้วย
ใช่ครับ ซึ่งทาง พี จี เอ็ม ก็บอกว่าการกระทำแบบนี้มันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ เพราะว่าไม่ได้มาขออนุญาตเขาก่อนอย่างถูกต้อง
แต่ว่า เอ๊ะ การเอาเพลงเก่ามาร้องบนเวทีคอนเสิร์ต ปกติมันก็เห็นทำกันเยอะแยะนี่คะทำไมเคสนี้ถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ล่ะคะ
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ คือจริงๆ การเอาเพลงคนอื่นมาร้อง cover เนี่ย มันก็มีแง่มุมเรื่องการให้เกียรติ การสืบทอดเพลงเก่าๆอะนะครับ แต่ในทางกฎหมายแล้วเนี่ย มันก็มีเรื่องของเออสิทธิ์ในการเผยแพร่ต่อสาธารณชน กับสิทธิ์ในการทำซ้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอมีการบันทึกการแสดงนั้น แล้วเอาไปลงในแพลตฟอร์มอย่าง YouTube ซึ่งมันมันอาจจะสร้างรายได้หรือมีคนดูเยอะมากๆ จุดที่ทำให้เรื่องนี้มันดูรุนแรงขึ้นไปอีกก็คือ ทาง พี จี เอ็ม เขาอ้างว่าการละเมิดแบบเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งสองครั้ง แต่มันเกิดขึ้นซ้ำๆเยอะมากจนเขาสามารถรวบรวมหลักฐานได้เป็นคดีได้ เอ่อว่ากันว่ากว่า สองร้อย คดีเลยครับ
ฮะสองร้อยคดี เยอะมากเลยนะคะ ฟังดูแบบ โอ้โห ละเมิดกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วตัวเลขค่าเสียหายที่เรียกกันนี่ เห็นว่าสูงมากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกประเด็นที่ทำให้คนฮือฮากันมาก คือมีข่าวออกมาว่า พี จี เอ็ม เนี่ยเรียกร้องค่าเสียหายเบื้องต้นจากทางลำไยไหทองคำกับค่ายไหทองคำมูลค่าอาจจะสูงถึงเอ่อกว่า ยี่สิบ ล้านบาทครับ
ยี่สิบ ล้าน โห ตัวเลขน่าตกใจมากค่ะ
ครับ สูงมากจริงๆสำหรับคดีลิขสิทธิ์เพลงในบ้านเรา ปกติอาจจะเห็นฟ้องกันบ้าง แต่ตัวเลขระดับนี้ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆ
ค่ะ ยี่สิบ ล้านบาทนี่มันก็เลยทำให้คนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ตัวเลขนี้มันสมเหตุสมผลไหม คิดมาจากอะไร ทำไมมันสูงขนาดนั้น
แน่นอนครับ คำถามนี้เกิดขึ้นทันทีเลย คือฝั่ง พี จี เอ็ม เอ็ม เขาก็อาจจะมองว่าเอ่อการละเมิดมันเกิดเยอะ หลายครั้ง หลายเวที คลิปก็เยอะ คนดูเป็นล้านๆ มันก็สร้างความเสียหายทางธุรกิจให้เขาเยอะ อันนี้คือมุมของ พี จี เอ็ม เอ็ม นะครับ แต่ในมุมคนทั่วไปหรือแม้แต่คนในวงการเอง ก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ มันสูงเกินไปหรือเปล่า มันเลยกลายเป็นประเด็นที่ต้องถกเถียงกัน ว่าจริง ๆ แล้วค่าเสียหายมันควรจะเป็นเท่าไหร่
แล้วทางฝั่งที่โดนฟ้องล่ะคะ คุณลำไยกับนายห้างประจักษ์ชัยเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างคะ เจอฟ้องหนักขนาดนี้เรียกเงินเยอะขนาดนี้
โอ้โห ทางนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนี่ก็ออกมาตอบโต้ทันควันเลยครับ แล้วก็ค่อนข้างเอ่อดุเดือดพอสมควร คือแสดงท่าทีไม่พอใจชัดเจนมาก ทั้งเรื่องที่โดนฟ้อง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเลข ยี่สิบ ล้านเนี่ย เขามองว่ามันสูงเกินจริงไปเยอะ เหมือนแบบจงใจจะเล่นงานกันมากกว่าจะเป็นการรักษาสิทธิ์ตามปกติทั่วไปอะไรทำนองนั้นครับ
นอกจากเรื่องค่าเสียหาย มีประเด็นอื่นที่ทางนายห้างประจักษ์ชัยเขาหยิบยกขึ้นมาพูดอีกไหมคะ
มีครับ ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ที่เขายกขึ้นมาก็คือ เขาตั้งคำถามกลับไปว่า ทำไม พี จี เอ็ม ถึงเลือกฟ้องเฉพาะลำไยไหทองคำคนเดียว
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ประเด็นนี้
ครับ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วมีนักร้องคนอื่น ๆ อีกเยอะแยะเลย ทั้งที่มีชื่อเสียง ไม่มีชื่อเสียง ก็นำเพลงโบรักสีดำไปร้องแสดงตามงานเหมือนกัน ทำไมถึงเจาะจงมาที่ลำไยคนเดียว ซึ่งคำถามนี้ก็ก็น่าคิดนะครับทำให้คนในสังคมก็สงสัยตามไปด้วยว่า เอ๊ะ หรือมันมีอะไรเบื้องหลังหรือเปล่า
นั่นสิคะ น่าคิดจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องจำนวน สองร้อย คดีที่ พี จี เอ็ม อ้างล่ะคะ ทางนายห้างประจักษ์ชัยเขายอมรับไหมคะเรื่องนี้
ไม่ยอมรับครับ คุณประจักษ์ชัยก็โต้ว่าตัวเลข สองร้อย คดีเนี่ยมันเกินจริงไปมาก เขาเชื่อว่าจริง ๆ ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ส่วนเรื่องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เนี่ย เอาจริงๆเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธซะทีเดียวนะครับ เขาบอกว่าก็ยินดีจ่ายนะ ตามกฎหมายว่ายังไงก็ว่าตามนั้น
อ้าว ยินดีจ่าย แต่
แต่มีเงื่อนไขครับ คือเขาต้องการจ่ายให้กับบริษัท พี จี เอ็ม โดยตรง หรือจ่ายให้อาจารย์สุพันธ์สันติชัยผู้แต่งเพลงโดยตรงเท่านั้น เขาบอกว่าเขาไม่ไว้ใจ แล้วก็ไม่ต้องการจ่ายผ่านเอ่อบุคคลที่ สาม หรือตัวแทนที่อ้างว่าได้รับมอบอำนาจจาก พี จี เอ็ม มาอีกที
อ๋อ มีเรื่องตัวแทนเข้ามาอีก
ใช่ครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นอีกปมขัดแย้งหนึ่งที่ทำให้ยังตกลงกันไม่ได้ และก็อาจจะต้องไปว่ากันในศาลว่าใครมีสิทธิ์รับเงินกันแน่
โห ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ แล้วคำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้เลยค่ะ เจ้าของเสียงร้องต้นฉบับ พี่นางศิริพรอำไพพงษ์ท่านว่ายังไงคะเรื่องนี้ ท่านรู้เรื่องไหม มีส่วนในการฟ้องด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นอีกจุดที่เออ น่าประหลาดใจเหมือนกันครับ เพราะจากข้อมูลที่ออกมาเนี่ยดูเหมือนว่าพี่นางศิริพรท่านเพิ่งจะมารู้ข่าวเรื่องฟ้องร้องนี่พร้อมๆกับคนอื่นเลย
ฮะจริงเหรอคะ
ครับ แล้วที่สำคัญคือท่านยืนยันด้วยตัวเองเลยว่า ท่านไม่ได้เป็นคนริเริ่ม ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยกับการตัดสินใจฟ้องของ พี จี เอ็ม ครั้งนี้
อ้าว กลายเป็นว่านักร้องต้นฉบับไม่ได้เป็นคนฟ้องเองซะงั้น แล้วแบบนี้มันยังไงต่อล่ะคะ เรื่องสถานะลิขสิทธิ์เพลงนี้สรุปแล้วมันเป็นของใครกันแน่ ของพี่นาง หรือของ พี จี เอ็ม หรือของอาจารย์สุพันธ์คะ
นี่แหละครับคือคำถามใหญ่ที่ตามมาเลย การที่พี่นางบอกว่าไม่ได้ฟ้องเนี่ย มันทำให้คนยิ่งสงสัยไปกันใหญ่ว่า ตกลงแล้วสิทธิ์ในเพลงโบรักสีดำจริง ๆ ตอนนี้มันอยู่ที่ใครกันแน่ คือตามหลักทั่วไปนะครับ สัญญาทำเพลงสมัยก่อนนู้นๆน่ะอาจจะระบุให้ลิขสิทธิ์ส่วนใหญ่มันตกเป็นของค่ายเพลง แต่ว่ารายละเอียดจริง ๆ ในสัญญาระหว่างพี่นาง อาจารย์สุพันธ์กับ พี จี เอ็ม ตอนนั้นน่ะ มันเป็นยังไงแน่ มีการโอนสิทธิ์ขาดให้ค่ายไปเลยไหม หรือว่าสิทธิ์บางส่วนยังอยู่ที่ผู้สร้างสรรค์ อันนี้เป็นจุดที่ยังยังไม่มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนออกมาสู่สาธารณะได้เลยครับ มันเลยยิ่งซับซ้อนเข้าไปอีก
แล้วพอจะมีใครในวงการที่พอจะให้ความกระจ่างเรื่องนี้ได้บ้างไหมคะ แบบผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนะคะ
ก็มีครับ มีผู้ใหญ่ที่ทุกฝ่ายให้ความเคารพ อย่างครูสลาคุณวุฒิท่านก็ได้ออกมาให้ความเห็นอยู่บ้างนะครับ ครูสลาท่านก็ยอมรับว่าเออจากข้อมูลที่ท่านพอจะรู้เนี่ย เพลงนี้มันเริ่มมาจากค่าย พี จี เอ็ม จริง แต่งโดยอาจารย์สุพันธ์ อันนี้คือข้อเท็จจริงพื้นฐานที่ตรงกัน
ค่ะ
แต่พอลงลึกไปถึงเรื่องสำคัญ คือไอตัวสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษร ที่จะบอกได้ชัดๆเลยว่าปัจจุบันเนี้ยใครคือเจ้าของลิขสิทธิ์ตัวจริง มีสิทธิ์ฟ้องร้องได้เนี่ย ครูสลาท่านก็ยอมรับตามตรงว่า ท่านเองก็ไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้ชัดเจนเหมือนกัน
เอ้าขนาดครูสลาเองก็ยังไม่แน่ใจเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าเรื่องเอกสารสิทธิ์นี่มันมีความคลุมเครืออยู่จริง ๆ
แล้วในฐานะที่ครูสลาท่านก็เป็นเหมือนคนกลางที่ทุกคนเคารพอะนะคะ ท่านได้มีเสนอแนะแนวทางหรือทางออกอะไรสำหรับเรื่องนี้ไว้บ้างไหมคะ
ครูสลาท่านให้ข้อคิดที่ดีมากครับ ท่านมองว่าการที่จะมุ่งหน้าไปสู้คดีกันในศาลอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับวงการเพลง ซึ่งมันควรจะเป็นวงการที่แบบเออ รักใคร่กลมเกลียวกันช่วยเหลือกันอะไรแบบนั้นนะครับ ท่านเชื่อว่าการสู้คดีกันไปเนี่ย มันอาจจะยิ่งทำให้บาดหมางกันรุนแรงขึ้น แล้วสุดท้ายก็อาจจะไม่มีใครได้ประโยชน์จริง ๆ เลยก็ได้
แล้วทางออกที่ครูสลาเสนอคืออะไรคะ
ท่านก็เสนอทางออกที่เน้นการพูดคุยประนีประนอมครับ คืออยากให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเลย ทั้ง พี จี เอ็ม ทั้งฝั่งลำไย คุณประจักษ์ชัย หรืออาจจะรวมถึงอาจารย์สุพันธ์พี่นางด้วย ลองหันหน้าเข้าหากัน เปิดอกคุยกันดีๆ หาจุดที่พอจะตกลงกันได้ ยอมรับกันได้ เป็นการแก้ปัญหาแบบเอ่อนุ่มนวลใช้ความเข้าใจเห็นใจกันมากกว่าจะใช้แต่กฎหมายมาตัดสินอย่างเดียว
ฟังดูก็เป็นแนวทางที่ดีนะคะ แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะ กับคดีที่แบบเดิมพันสูงขนาดนี้มันจะคุยกันได้จริงเหรอคะ
ครูสลาท่านก็เน้นย้ำนะครับว่า โอเค การเจรจาเนี่ยมันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายที่ถูกต้องเป็นธรรมด้วย ไม่ใช่คุยกันลอยๆ แต่ที่สำคัญที่สุดที่ท่านอยากเห็นคือ อยากให้การพูดคุยนั้น มันไปด้วยหัวใจไทยที่รักกัน
อืม คำนี้ดีจังค่ะ
ครับ มันสะท้อนวัฒนธรรมคนวงการบันเทิงไทย ที่มักจะผูกพันกันเหมือนพี่น้อง ท่านอยากเห็นการให้อภัย การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไว้ มากกว่าจะมาห้ำหั่นกันจนมองหน้ากันไม่ติด ซึ่งก็เป็นมุมมองที่น่าชื่นชมนะครับ แต่แน่นอนว่าในโลกความจริง เรื่องผลประโยชน์เรื่องกฎหมาย มันก็ทำให้การหาจุดลงตัวแบบนั้นยากอยู่เหมือนกัน
นอกจากทางออกเฉพาะหน้าแล้ว ครูสลายังมองไปถึงผลกระทบยาวๆ ของเคสนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านมองว่ากรณีโบรักสีดำเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็อาจจะกลายเป็นบทเรียนสำคัญให้กับวงการเพลงลูกทุ่งไทยได้เลย ท่านก็หวังว่าถ้าหากคู่กรณีเขาสามารถคุยกัน หาข้อยุติกันได้ด้วยดีนะ ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนก็ตาม ผลลัพธ์ตรงนั้นน่ะ มันจะเป็นเหมือนบรรทัดฐานที่ดี ให้กับวงการในการจัดการปัญหาลิขสิทธิ์เพลงลักษณะนี้ในอนาคตต่อไปครับ
บรรทัดฐานที่ดีที่ว่านี่หมายถึงในแง่ไหนคะ
ก็อาจจะหมายถึงเอ่อแนวทางการตีความเรื่องการเอาเพลงเก่ามาใช้ใหม่ที่มันชัดเจนขึ้นกว่าเดิม หรือการกำหนดอัตราค่าลิขสิทธิ์ที่มันเป็นธรรมสมเหตุสมผลมากขึ้น หรืออาจจะเป็น